สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายนุชก็ได้ จุเนื้อนะพี่น้อง ก้อยจ้าก้อยอิหยังก็ผ้าขี้ริ้วนี่จ้าผ้าขี้ริ้วก้อย ก้อยนำจ้าเนื้อนำจุเนื้อนำเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็แก้วจ้าแก้วมะนาวเนาะจ้าเนาะพี่น้อง บ่มีหม้องตั้งขออนุญาตเอาไว้ข้างล่างเนาะจ้า นี่ก็ ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวหนึ่งปั้นเนาะจ้าเนาะ อันซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องจ้า บ่เคยกินดอก เมนูนี้เป็นเมนูแรก <laughs> ที่อยากลองนำหมู่เนาะจ้ะเนาะอยากลองกินคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คำใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะลองลองคำแรกก็คำใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ ผักเคียงก็มีต้นหอมเนาะจ้ะบักแตงหอมแขกกระเทียม บักพริกเนาะจ้ะ ลองลองคำแรกก่อนเนาะพี่น้องจ้ะ สิรอดหรือสิร่วงเนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นกับยายนุชเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง <laughs> ลองก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่มีตับจ้ะตับบ่สวยเพิ่นเลยบ่ให้เพิ่นว่าตับบ่งามบ่ต้องเอาดอกเนาะเพิ่นว่า จ้ำกับแจ่วเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อืม แซ่บอยู่จ้ะ <laughs> อืม เข้าท่าอยู่พี่น้อง อืมเดี๋ยวมีตับเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องหวานจุ้ยๆ หวานจุ้ยๆ พี่น้องพันเนาะจ้ะเนาะ พันต้นหอม เอาพันหนึ่งสามสิบกีบเจ้าของพันต้นหอมพี่น้อง จ้ะ กระเทียม เทื่อแรกที่กินดิบแบบนี้แล้วพี่น้องเนาะ เทื่อแรกจ้ะเทื่อแรก เพื่อ พี่น้องโดยตรงเลย <laughs> จัดหนักจัดเต็มเลยจ้ะพี่น้องเสียอย่างเดียวบ่มีตับจ้ะ บ่มีตับก็สีแสบครับ ไปเลาะหาตับมา รอบเมืองพัทยาบ่มีอะไรไหม พี่น้อง อืม ค่ะ ผ้าขี้ริ้ว ขอโทษขออภัยเพิ่นบ่กินดิบกินเนื้อนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเด้อผู้เพิ่นบ่กินดิบ น้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มบักนาว เมนูนี้แหละครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แซ่บอยู่จ้าเดี๋ยวมื้อรุ่นยายนุชไปหาเบิ่งตับมาสู่กินเนาะจ้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ตับเพิ่นว่าอั่นพ่อค้าว่ามันบ่งามบ่ต้องเอาดอกเนาะเจ้พะนะ ก็เลยบ่ได้ก็เลยได้แต่เนื้อกับอัน ผ้าขี้ริ้วมากินเนาะจ้าเนาะกับก้อย มาแซมเปิลเบิ่งก่อนนะจ้า <laughs> รอดอยู่พี่น้องรอดอยู่เดี๋ยวมื้อรุ่นเอาตับเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะพากินจุตับเนาะจ้าเนาะอ่าพ้อกันคลิปหน้าค่ะ